ค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นบ้านที่ติดกับริมแม่น้ำเลยนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ
น้ำก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายได้ตามสะดวกเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขับมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่นี่
นี่ค่ะนะคะ ก็คือ
อันนี้ห้อง
ตรงนี้จะเป็นที่ดินนะคะ ที่โฉนดนะคะ ครุฑแดงนะคะ จากไร่นะคะ ถึงตรง ก่อนจะถึงบ้านนะคะ ก็ประมาณเกือบ9ไร่เลยนะคะ แล้วก็บ้านนี้นะคะ ก็ติดกับแม่น้ำแควเลยนะคะ คือบรรยากาศดีมาก แล้วก็ขายพร้อมกับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่ มีโถงใหญ่นะคะ แล้วก็มีห้องนอน 1ห้องนอนใหญ่นะคะ อันนี้เป็น ตัวบ้านนะคะ แล้วก็มีห้องนอนใหญ่นะคะ มีห้องน้ำข้างในนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำด้านนอกนะคะ อันนี้เราให้ดูในเรื่องของตัว นี่นะคะ โห มีทางลงไปด้วยอ่ะ
ตรงนี้เขื่อนเขาจะปล่อยน้ำเยอะแต่ตอนเช้าลง
อันนั้นคือพี่เจ้าของนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ด้านบนนะคะ ที่มี ตัวพืชผลไม้นะคะ อันนี้คือครัวนะคะ แล้วก็โรงจอดรถ นี่ค่ะทางขึ้นไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถที่จะมา สร้างเป็นโรงแรม หรือรีสอร์ทได้เลยนะคะ ระบบน้ำนะคะ แล้วก็ การปลูก ผลไม้นะคะ นี่สนามหญ้า ในส่วนของสนามหญ้านี่ก็ประมาณไร่กว่านะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ จะเป็นในส่วนของสวนทุเรียนนะคะ แล้วก็มีผลไม้หลายๆอย่างมากเลยนะคะ มีทุเรียน มีส้มโอ มีขนุน มีละมุด มี มะม่วงนะคะ หลายสายพันธุ์ค่ะ มะพร้าว เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ สุกี้จะส่งให้ดู ในข้อมูลของรายละเอียดนะคะ แล้วก็มีวิวเขาด้วยนะคะ คือเจ้าของนี่เขาอยู่กรุงเทพนะคะ แต่ว่าดูแลสวนได้แบบ สะอาดแล้วก็ ดูดีมากๆเลยค่ะ ไม่รกเลยค่ะ ทางเข้านะคะก็ สะดวกสบายนะคะ อันนั้นคือกล้วยหอมนะคะ นี่เดี๋ยวสุกี้พาดูในสวน กล้วยหอมคือเครืออย่างใหญ่มาก ผลผลิตคืออย่างทุเรียนนะคะ พี่เขาก็บอกว่าอายุประมาณ 2-3 ปีแล้วนะคะ อันนี้คือละมุดนะคะ แล้วก็มะม่วง คือท่านใดที่ซื้อไปนะคะ จะบอกว่าคุ้มมากๆเลย เพราะว่า ผลไม้แต่ละอย่างเนี่ย เริ่มออกดอกออกผลแล้วนะคะ การดูแลของพี่เขาดีมากๆเลยค่ะ มีระบบน้ำเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ขนุนนะคะ คือสุกี้ประทับใจที่แปลงนี้มากเลยค่ะ ตอนแรกมีพี่เขาส่งรูปมาให้ดูนะคะ ก็แบบว่าเห็นรูปแล้ว คือแบบสบายตาสบายใจมาก แล้วก็ที่ก็คือเป็นมีเอกสารสิทธิ์พร้อมเลยนะคะ แต่พอมาดูของจริงแล้วก็คือแบบ รู้สึกดีมากค่ะ พอเข้ามาแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึก พี่เขาแบบว่าดูแลดีมากอะ อันนี้ลำไย อันนี้มะม่วงนะคะ ออกช่อแล้ว ลำไย นะคะ เตรียมจะออกผลนะคะ ออกดอกแล้วนะคะ แล้วก็แมลง มีผึ้ง มีแมลง คือแบบ โอ้ย ใครซื้อไปนี่คุ้มผลผลิตเขาสร้างมาแล้วนะคะ มีวิวเขาด้วย นี่ค่ะ ระบบน้ำพร้อม ทั้งหมดก็ประมาณเกือบ9ไร่นะคะ8ไร่3งาน กับอีก30กว่าตารางวานะคะ แล้วก็มีที่งอกอีกประมาณไร่กว่านะคะ ที่งอกริมแม่น้ำนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห นี่มากลางวันนะคะเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาใกล้เที่ยงนะคะ อันนี้มะเขือพวง คือสุกี้อยากให้ดูว่าที่แปลงนี้นะคะ มีทั้งวิวภูเขา มีทั้งแม่น้ำเป็นที่ติดแม่น้ำ แล้วก็เป็นโฉนดที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ผลผลิตคือเพียบพร้อม พืชผักผลไม้ ระบบน้ำนะคะ แล้วก็บ้านเขาก็ทำไว้ดีเลยนะคะท่านเราแบบว่าถ้าใครที่จะทำเป็นบ้านสวนนะคะ หรือว่าจะทำเป็นที่พักลานกลางเต็นท์ คืออันเนี้ยพร้อมเลย เพราะเขามีสนามหญ้า แล้วก็มีน้ำมีทางทอดไปสะพานทอดไปที่แม่น้ำนะคะ คือเขาทำไว้หมดแล้วอะ ที่เหลือคือเราสามารถรับเปิดแบบกางเต็นท์ที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเนี่ยได้เลยนะคะ อันนี้คือเราถ่ายตั้งแต่ด้านหน้า อันนี้ทุเรียนนะคะ มานี่คือทางลงมาแม่น้ำนะคะ ในส่วนของบ้านนี่ก็จะปลูกในติดกับแม่น้ำแควนะคะคือผลแล้วเจ้าของใจดีมาก สุกี้ว่าราคาก็น่าจะต่อรองได้อีกนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 14 ล้านบาทนะคะ เป็นที่หายากนะคะ นี่ขนาดพี่เขาอยู่กรุงเทพนะเนี่ย แต่เราโชคดีมากเลยค่ะ พี่เขากำลังจะกลับค่ะ เราก็นัดมาก่อนนะคะ พอดีเลยค่ะ นี่นะคะ เปิดเป็นลานกลางเต็นท์ได้เลยนะคะ อันนี้ซื้อปุ๊บทำธุรกิจได้เลยนะคะเนี่ย ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อที่สุกี้ได้นะคะ ที่ 0988891996 ค่ะ